ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถเข้าใหม่ไฮบริดมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ออกรถกับพลอยจบเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยค่ะ เพื่อนๆอยู่ที่จังหวัดอะไรบ้าง พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลย เอาล่ะ คันนี้นะคะเป็น Toyota C-HR Hybrid High นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด เบนซินสลับไฮบริดนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ทุกคนค่ะ สวยมากๆ วันนี้ราคาจับต้องได้ผ่อนสบายสบายนะคะ ใครที่ตามหาอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ C-HR นะคะก็เป็นรถนะคะขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซินนะคะสลับไฮบริดทุกคนค่ะ กระจังหน้านะคะเท่ๆแบบนี้เลยนะ ด้วยเอกลักษณ์ของ C-HR เนาะได้ชุดไฟนะคะที่เป็นไฟ แอล อี ดี Daylight สวยๆมาให้ค่ะ โลโก้ไฮบริดอยู่ตรงนี้นะคะอ่ะตรงนี้ขาวๆเน่ะไม่ได้ไม่ได้มีตำหนินะคะ ขี้นกค่ะ มีขี้นกอีกแล้วนะคะ ล้างไม่ทันเลยนะคะ เอาเป็นว่าก่อนล้อหมุนนะคะ ก่อนส่งพลอยจะทำให้สวยๆเนียบๆเลย อันนี้รถเพิ่งเข้าเนาะไม่ว่ากันนะนะคะ เซ็นเซอร์รอบคันไฟตัดหมอกก็มีมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เครื่องยนต์ก็ทำงานอยู่นะ ถ้าเป็นไฮบริดนี่คือรถผ่านนี่คือจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลยนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ค่ะ ยางคุณภาพดี Maxxis นะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่ปลายกระจกค่ะ มือจับนะคะ เป็นมือจับโครเมียมนะคะ และมือจับประตูคู่หลังนะคะ เป็นมือจับแบบไฮบริดแบบนี้ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ไฮบริดนะคะ มือจับ C-HR ดีไซน์ C-HR นะคะ รถผ่านพอดี ทักกับเซลล์พี่ต้นนะคะ เลยแบบพูดผิดเลยอะโอเค มาดูกันที่มุมนี้บ้างนะคะ ด้านหลังเห็นไหม C-HR ดีไซน์มาเป็นรถแบบล้ำยุคล้ำสมัยจริงนะคะ ไฮบริดด้านหลังเนาะ มีเซ็นเซอร์ให้นะคะ โอ้โห ลายลายเส้นสวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ แต่ปุ่มยางนะคะ ประตูท้ายนะคะ ก็สามารถเปิดได้ดันขึ้นนิดนึงนะอ่ะภายในห้องสัมภาระนะคะ ได้พื้นที่กว้างๆนะคะ แผ่นรองยางตรงรุ่นนะคะ ม่านกั้นโซนอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ รถที่ไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำน็อตเดิมตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมแบบนี้เลยค่ะ เอาล่ะ ใครพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในกันนะคะสำหรับภายในที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ นี่เลยจ้านะคะ ได้ชุดเบาะสวยๆนะคะ เป็นเบาะที่พับได้ด้วยนะ สามารถพับได้เห็นไหมเพิ่มพื้นที่ห้องสัมภาระได้นะคะนี่ใช้งานได้จุใจเลยนะคะ รถไม่เล็กนะ ขออนุญาตซูมเอาให้ดูนะคะ นี่บรรยากาศภายในสวยๆแบบนี้เลย เพดานสะอาดสะอ้านนะจ๊ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ ได้ชุดเบาะหนังชุดเดียวกันลายเดียวกันนะคะ ปรับมือปรับไฟฟ้าใช้งานร่วมกันได้เลยนะคะ นี่เบาะคู่หน้าสวยๆค่ะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่งไปนะคะ เก้าหมื่น โลนะ รถเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ ประวัติดีๆอีกหนึ่งคันนะคะ พวงมาลัย multifunction cruise control แจ้งเตือนก่อนชน แจ้งเตือนอจัดรถให้อยู่ในเลนนะคะะตรงนี้เลยนะคะ cruise control อยู่ตรงนี้ นี่คือการเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะคะ รถปี สองพันสิบแปด ทุกคน แต่ได้ไมล์เท่านี้ คือดีเลิศนะคะ รถรถวิ่งไปไม่เยอะ ได้จอตรงกลางนะคะ เป็นจอ touch screen นะคะ มาพร้อมกับระบบนำทาง Navigator เดี๋ยวพลอย touch ให้ดู นี่นะคะ สามารถเข้าเชื่อมต่อได้หมดเลยนะ นี่นะคะ จอแบบไหนใส่แผ่นดิส เอส โอ เอส นะคะ เอ วี โหมดต่างๆนะคะ คุณจะไปไหนเครื่องนำทางนะคะ อยู่ตรงนี้แล้วเห็นไหมคะ มาดูกล้องหลังกัน กล้องหลังนะคะ คมชัดแบบนี้เลยมาพร้อมกับเลนส์นำสายตาด้วยค่ะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะได้แอร์ดิจิตอลนะคะ ปรับแยกนะคะ แบบนี้ซ้ายขวาเลยอะนะคะ เป็นแอร์แยกด้วยนะคะ มือปรับได้แบบนี้นะคะ ไม่ใช่เป็น touch screen นะ เป็นจอดิจิตอลค่ะ แล้วก็จะมีแบบโหมด Eco ด้วยนะคะอ่ะทำให้แอร์นะคะ ได้แบบว่าเอออยู่ในโหมดที่เย็นฉ่ำนะคะ เป็นแอร์นาโนด้วยนะ ด้านในนะคะ ตรงนี้ถัดลงมานะคะ ที่วางแก้ว สองตำแหน่งด้วยค่ะ เบรกมือเบรกโฮอยู่ตรงนี้นะ อี วี โหมดก็อยู่ตรงนี้แล้วด้วยค่ะทุกคน คันนี้สวยมากๆนะคะ C-HR Hybrid High นะ อันนี้ตัว High เลยนะทุกคน นี่นะคะ ออปชั่นตัว High เลยนะ เพื่อนๆได้ราคาเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ และคันนี้ผ่อนเพียงประมาณหมื่นนิดๆ หมื่นเจ็ดร้อย เท่านั้นเอง ใครตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อย่าลืม subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ รถสวยๆอีกหนึ่งคันจัดมาให้ต้องไวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ